ก็คือเราจะติดกล้องเนี่ย GoPro ไว้ใต้บอร์ดหนีบเข้าไปในนี้
ก็เวลาบางทีอะยก
แล้วใส่ตรงนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ
สวัสดีครับ
ikq LeBron FamilyFun อีกแล
วันนี้พ่อ้ก๊อฟอยู่กับ
ว
EQ เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟสเก็ตอีกแล้วแต่ว่ามันเป็นคลิปที่แบบ EQ อยากรู้ไหมเวลาที่แบบเราเล่นเซิร์ฟเนี่ยเราเห็นคน carve คน snap เราเห็นแล้วแต่เวลาที่อยู่ใต้แผ่นบอร์ดอะ
อือฮึ
EQ อยากเห็นไหมเวลามองกับพื้นอะเวลามุมมองเหมือน
เอออยากเห็นอยู่นะว่าแบบ
เนี่ย
คือมันเขาแบบอยากเห็นว่าแบบเวลาไปเนี่ยมุมมันเป็นยังไงแล้ว truck มันจะขยับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายๆเลยวันนี้เราจะมาทำคลิปก็คือเราจะติดกล้องเนี่ย GoPro ไว้ใต้บอร์ดแล้วก็เล่นเล่นไปแล้วจะดูได้ว่ามุมมองใต้แผ่นเซิร์ฟเนี่ยเวลาแบบมองไปข้างหน้าเนี่ยมันเป็นยังไง
อ่า
รับรองว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราจะทำทำไมอ่ะ
เออใช่ไม่ทำเลยนะ
ปะ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
หมายถึงว่าเราก็มาทำไงเผื่อมีคนเขาแบบเคยคิดเหมือนเราเอ๊ะ
อ๋อ
เวลาที่แบบเลี้ยวไปเนี่ย truck มันเลี้ยวยังไงหรือว่าติด truck หน้า truck หลังแล้วแบบมุมมองข้างล่างมันเป็นยังไงแล้วก็นี่อุปกรณ์ที่เรามีก็คือเนี่ยเขาเขียนเลยนะ
ใช่
skateboard camera mount ก็คือเอาไว้ติดสเก็ตบอร์ดโดยเฉพาะเลยนะ
เขาไปติดด้านหลังเหรอ
เราเนี่ยมันก็มีเมาส์มาให้ วิธีติดก็ง่ายๆก็คือเราอะเอาตัวนี้คิว
ครับ
เอาตัวนี้ติดกับ GoPro เราก่อนอย่างนี้นะครับคิว
ครับ
แล้วก็แขวนไว้ใต้บอร์ดแบบนี้
แค่เนี้ย
หนีบเข้าไปในนี้
หนีบเข้าไปตรง ก็เวลาบางทีอะยกขาขึ้นแล้วมันยกสูงได้เลยตอนนี้
แล้วใส่ตรงนี้ เวลาวิ่งก็จะเห็นข้างหลังแบบนี้
ไหน ไหนไหนไหนอ๋อเดี๋ยวได้
อ๋อก็ประมาณนี้โอเค อันนี้คิว
พร้อมแล้วครับนี่
ไหนดูซิที่เราติดไว้
สวัสดี
นี่ก็คือ GoPro ที่เราติดไว้ครับ
คือ มันเนี้ยมันคือเหมือนแบบเรามันคือเขียงนะครับเราเอาไว้ทำนะ
โอเคป่ะก็คือเราหนีบแน่นแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวตกนะคิว
ครับ
เดี๋ยวพ่อขอเปิด กดอัดแป๊บนึง เนี่ยตอนนี้เราก็บันทึกภาพนะครับมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูใน GoPro โอเค
โอเคครับ
ไป
ไปครับ
อันนี้คนดูก็อาจจะเวียนหัว
ใช่
เพราะว่ามันแกว่งไปแกว่งมานะครับแต่ว่า
อ่า
เตรียมยาดมยาหอมยาหม่องไว้ด้วยครับ เรารัดแน่นกล้องไม่ตกหรอก นี่ครับมุมที่เราติด เรามาดู การ snap นะครับ
เฮ้ย
โอ้ย มาดูมุมขึ้นลูกระนาดกันครับว่าเป็นยังไง รอดรอด โอเคเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ โอเคครับ กล้องยังอยู่ดีไหม เหนือกล้องยังอยู่ดีไหม ต่อยังอยู่ดี
ยังอยู่ดียังอยู่ดี
ตัวล็อกยังอยู่ดีโอเคงั้นรอบนี้เนี่ยเมื่อกี้เป็นรอบข้างหลังใช่ไหมคิว
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะ
โอเคครับ
นี่เราติดจากด้านหน้าแล้วคิว
ครับ
ยกหน้าโชว์สิ เดี๋ยวให้คิวไปครับ
โอ้ยครั้งรอบนี้เวียนหัวแน่นอน
โอเคครับช่วงระหว่างรอคิวกลับมาเดี๋ยวพ่อก๊อฟจะตั้งกลวยไว้แล้วให้เขาวิ่งอ้อมกลวยดูว่ามุมอ้อมกลวยเป็นยังไงครับโอเค การฝึกอ้อมกลวยเป็นพื้นฐานหลักของการเล่นเซิร์ฟสเก็ตครับอ้อมกลวยอ้อมกลวย รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวพ่อก๊อฟจะเตรียมกลวยไว้อย่างนี้ แล้วก็เตรียม pump track ไว้2อันนะให้คิว แล้วเรามาดู มุม truck หน้าเวลาที่เราเล่นอ้อมกลวยนี้ แล้วก็ขึ้น pump track ว่ามันเป็นยังไงโอเคมา ดูว่า truck กระแทกตรงไหน อ๋อตรงขึ้นนิดเดียว โอ้โหโอเคไม่ร่วงนะครับรอบนี้ หมุนออกมาอันนี้หาซื้อได้ครับอันละประมาณ200กว่าบาทคิวมาติดตรงนี้
ใช่
คิวมาติด truck หลังครับ
ชึบ ครั้งนี้ไม่กลัวแล้ว
โอเคครับไป
เพราะอยู่ด้านหลังเราไม่เห็นโกโปร
เราจะทำเหมือนเดิมครับอ้อมกลวย ขึ้น pump track แล้วก็ snap มีนอน snap ด้วย นี่เพื่อคนดูครับมุมใต้อย่างนี้ใครจะมาติดไม่มีครับ
อย่างแรกเลยครับที่แบบคืออย่างแรกกังวลไงแต่ว่าคือเขาของเขาแบบอันนี้คือมันไม่ค่อยหล่นอะไรง่ายๆหรอกแต่แค่
ใช่เดี๋ยวยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยครับก็นี่ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆจากเราก็คือมุมมองจากเซิร์ฟสเก็ตคลิปนี้เราก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเหมือนเราเนี่ยเราก็อยากเห็นเองก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วย
คือจะบอกนะคือคลิปนี้แบบคือบางคนอาจจะคิดแบบคือตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันว่าถ้า GoPro ติดไว้ด้านใต้มันจะขู่แต่มันก็ไม่ขู่นะตอนแรกหัวใจเต้น200เลยตึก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 
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อีกเดี๋ยวเราจะทำให้อีก
ใช่
ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาบางคราวหน้าถ้าเราไปปั๊ม track เราจะมาติดที่ปั๊ม track
ใช่ใครชอบ
หรือลงโบอะไรเงี้ยเนาะ
แต่ขอให้ดูคลิปนี้ให้จบนะอย่าเวียนหัวนะทุกคน
อ๋อ
ให้เตรียมยาดมมารอใช่
ใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเวียนหัวขนาดไหนเพราะเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกัน
เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในห้องอัด
โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามกับคิวระวังถึง1 ล้าน sub ภายในปีนี้ด้วยนะทุกคนถ้ากดแล้วไปดูกันเลยไปวู้